สเห็นประกาศรับสมัครนักแสดงแต่งหญิงที่บาร์แห่งหนึ่ง และด้วยความมุ่งมั่นอย่างหนักแน่น เขาทำให้เจ้าของร้านประทับใจ การแสดงครั้งแรกประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม ในชีวิตจริงเขาพิการไม่สมบูรณ์ แต่บนเวทีเขากลับสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ ดักลาสค้นพบความหมายของชีวิตในที่สุด แต่การแสดงบนเวที หาเลี้ยงได้แค่ตัวดักลาสเองเท่านั้น ความอยู่รอดของสุนัขจรจัดมากมายยังคงเป็นปัญหาใหญ่ เพื่อแก้ไขสถานการณ์ เขาจึงเริ่มฝึกสุนัขให้ไปลักขโมย บางครั้งขโมยอาหาร บางครั้งขโมยของมีค่า แต่เขายังมีหลักการอยู่ข้อหนึ่ง คือขโมยแต่คนรวยเท่านั้น ด้วยทีมสุนัขที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี ดักลาสประสบความสำเร็จมาหลายครั้ง เนื่องจากวิธีการก่ออาชญากรรมแปลกประหลาดเกินไป จึงเป็นเวลานานที่ไม่มีใครสังเกตเห็นเบาะแส จนกระทั่งครั้งหนึ่งเขาขโมยสร้อยคอของผู้มีอำนาจคนหนึ่ง อีกฝ่ายจ้างนักสืบเอกชน จึงทำให้เขาถูกจับได้ นักสืบตามสืบเงื่อนงำไปเรื่อยๆ จนล็อกเป้าหมายไปที่ดักลาส แต่เขาไม่ได้สนใจที่จะทำความยุติธรรมอะไร เมื่อเทียบกับการแจ้งความ เขาอยากได้ส่วนแบ่งมากกว่า เขาแอบตามดักลาสไป แล้วบุกเข้าไปในที่